สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราจะยังคงไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคยเพราะว่าการสู้รบในพื้นที่นั้นถือได้ว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างมากและทางการของยูเครนก็ยังสามารถทำลายรถถังยานเกราะของทางรัสเซียไม่ว่าจะเป็นการทำลายที่เมืองบักมุตเมือง Avdiivka และเมืองเคอร์ซอนส่วนการสู้รบในแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันที่เมืองบักมุตกันก่อนนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางกองทัพยูเครนนั้นพวกเขาได้ส่งทหารราบยานเกราะขี่ยานพาหนะข้ามทุ่งโล่งเข้าบุกกองทัพรัสเซียบริเวณพื้นที่ของเมืองคริสชิปยาแบบสองทิศทางนะครับทางการของยูเครนนั้นโถมกำลังเข้าใส่กองทัพรัสเซียอย่างหนักทั้งนี้ก็สามารถเข้าไปทำการสู้รบในหมู่บ้านโดยทางการของยูเครนนั้นอาศัยการสนับสนุนจากปืนใหญ่รถถังปืนใหญ่สนามและโดรนที่คอยตรวจการทำให้กองทัพยูเครนมีความคืบหน้าสำหรับการรุกทางด้านนี้มากพอสมควรเลยครับซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันไปอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับว่าทางการของยูเครนนั้นจะสามารถยึดเมืองคริสชีฟยาได้หรือไม่เพราะว่าหากทางการของยูเครนต้องการทวงบักมุตกลับคืนมาพวกเขาจำเป็นต้องยึดครองเมืองรอบๆเมืองบักมุตให้ได้ก่อนครับไม่ว่าจะเป็นการรบกันที่เบอร์คีฟกายาเฮนเน่คาสนาโฮลาหรือกระทั่งที่โซเรดาครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันที่บริเวณเมือง Avdiivka กันต่อนะครับซึ่งการรบกันบริเวณนี้ทางกองทัพของทางรัสเซียนั้นก็พยายามเปิดฉากบุกเพื่อที่จะต้องการยึดพื้นที่แห่งนี้จากยูเครนนะครับเพราะว่า Avdiivka นั้นมันอยู่ใกล้กับเมืองหลวงของโดเนตสก์รัสเซียนั้นก็กลัวว่ากองทัพของทางยูเครนจะใช้เมือง Avdiivka เข้ามาบุกเมืองโดเนตสก์ของเขานั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมกองทัพของทางยูเครนนั้นก็สามารถต้านทานได้อย่างแข็งแกร่งและยังสามารถยึดกลับพื้นที่ของทางรัสเซียได้อีกด้วยครับและเมื่อวานนี้ก็ได้เกิดการสู้รบกันอย่างหนักโดยกองทัพของทางยูเครนนั้นได้เตรียมรถถังและปืนใหญ่สนามเอาไว้ต้อนรับกองทัพรัสเซียครับ เพราะว่ากองทัพของทางรัสเซียนั้นพวกเขาได้ส่งยานเกราะรถถังจำนวนมากเข้ามาบุกยูเครนในพื้นที่ของ Avdiivka นะครับแต่อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนนั้นก็ได้เตรียมตั้งรับเอาไว้เป็นอย่างดีกองทัพของทางรัสเซียนั้นถูกโดรนของทางยูเครนตรวจพบหลังจากนั้นกองทัพของยูเครนจึงได้ใช้ปืนใหญ่สนามเข้ายิงโจมตีขบวนยานเกราะของทางรัสเซียอย่างแม่นยำนะครับ ซึ่งการรบนั้นก็ได้ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด ซึ่งทางการของรัสเซียนั้นไม่สามารถรุกเข้ามาในพื้นที่ของทางยูเครนได้ ส่วนทางการของยูเครนเองก็พยายามไล่เก็บรถถังยานเกราะของทางรัสเซียให้ได้มากที่สุดครับ และผลการรบในครั้งนี้กองทัพของรัสเซียนั้นก็แพ้ไปแบบราบคาบ สูญเสียทั้งยานเกราะรถถังเป็นจำนวนมากเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เคอร์ซอนบริเวณสะพานอันโตนอฟกี้กันต่อนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทางการของรัสเซียนั้นก็ได้มีการส่งรถถังเข้ามาเคลียร์หัวหาดบริเวณที่กองทัพของทางยูเครนนั้นได้ยกพลข้ามแม่น้ำเดนิโปเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนก็ได้ใช้งานปืนใหญ่สนามยิงขับไล่รถถังคันดังกล่าวของทางรัสเซียจนทำให้รถถังคันนั้นไม่สามารถเข้าทำการต่อสู้ได้พลรถถังของทางรัสเซียนั้นตัดสินใจถอยหนีแต่ด้วยความรีบของพวกเขาจึงได้ขับรถไปชนกับเสาไฟฟ้าและก็ได้ทำให้รถถังเกิดความเสียหายไม่สามารถแล่นต่อไปได้ส่วนลูกเรือของรถถังคันดังกล่าวนั้นก็พากันวิ่งจ้ำอ้าวหนีไปอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งการรบทางฝั่งเคอร์ซอนนั้นเป็นที่น่าเสียดายว่ากองทัพของทางยูเครนนั้นไม่สามารถขนอาวุธหนักข้ามแม่น้ำติดตัวเข้ามาได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วกองทัพของทางยูเครนก็คงมีลุ้นที่จะบุกเข้าไปในบริเวณแหลมไครเมียได้ครับอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางการของยูเครนนั้น จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การรบทางด้านนี้อย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วการข้ามแม่น้ำนั้นก็คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับเพราะว่าทางการของยูเครนเองก็มีการสร้างสะพานทางทหารที่สามารถใช้ข้ามลำน้ำต่างๆได้อยู่แล้วครับเราก็คงต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับการรบในด้านนี้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป ห้าร้อยสิบ นาย รถถัง หนึ่ง คัน ยานเกราะ เจ็ด คัน รถขนส่งทางการทหาร สิบสอง คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเจ็ด กระบอก โดรน สามสิบสาม ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง สอง ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบครับ ถือว่ากองทัพของทางยูเครนนั้นยังสามารถเก็บปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวเกี่ยวกับยูเครนที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำประเทศ จี เจ็ด นั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะสนับสนุนประเทศยูเครนในระยะยาวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางด้านอาวุธ การฝึกอบรม การแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร และการป้องกันทางไซเบอร์นะครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่ายังเป็นข่าวดีของทางยูเครน ถึงแม้ว่าองค์การนาโต้นั้นจะยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจน หรือว่าข้อตกลงที่ชัดเจนที่จะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ อย่างไรก็ตามกลุ่มสมาชิกประเทศนาโต้นั้นก็ยังคงจะทำการส่งมอบอาวุธส่งมอบความช่วยเหลือทางการทหารให้กับทางการของยูเครนต่อไปจนกว่าสงครามนั้นจะสงบลงครับส่วนทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ได้ออกมากล่าวว่าเขาจะสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ตราบใดก็ตามที่เขานั้นยังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอยู่ครับและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาใจระหว่างสหรัฐกับยูเครนเราก็คงต้องรอดูว่าหลังการเลือกตั้งของสหรัฐนั้นผู้ใดจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีและนโยบายเกี่ยวกับยูเครนนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ครับแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแล้วแอดมินมองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกองทัพของทางยูเครนนั้นก็จะยังคงเดินหน้าสู้ต่อไปโดยไม่ถอยอย่างแน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอาวุธกันต่อเลยนะครับโดยประเทศออสเตรเลียนั้นประกาศจะมอบรถหุ้มเกราะให้กับทางการของยูเครนอีกจำนวน สามสิบ คันซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นแพ็กเกจความช่วยเหลือครั้งใหม่ของออสเตรเลียครับส่วนประเทศเยอรมันก็กำลังจะจัดหาเครื่องยิงขีปนาวุธแบบแพทริออตให้กับทางการของยูเครนเพิ่มเติมสิ่งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการปกป้องทรัพย์สินชีวิตพลเรือนของชาวยูเครนต่อการโจมตีจากทางอากาศของทางรัสเซียครับซึ่งที่ผ่านมานั้นแพทริออตก็สามารถทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับ ต่อมารัฐบาลอังกฤษนั้นก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับพวกเขาประกาศว่าจะจัดหาพาหนะเพื่อการรบและรถขนส่งทางการทหารให้กับกองทัพยูเครนอีกจำนวน เจ็ดสิบ คันพร้อมกับกระสุนหลายพันนัดสำหรับรถถังแบบ Challenger ทู นอกจากนี้ยังจะมอบเงินสนับสนุนยูเครนอีกกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับซ่อมแซมอุปกรณ์การรบของทางยูเครนอีกด้วยครับ ซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ